ครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
พบกันอีกแล้วครับพี่น้องพี่ยุทธพากินครับผมวันนี้มาตำบักหุ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งต้มเนื้อผักกระถินครับ มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องครับ มากับยายครับมื่อนี้มาอืมแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยอืมชนไม้ชนมือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ยำแรกอยู่บ่ยายแซ่บพี่น้องบรรยากาศฮ้อนครับผมอืมแซ่บพี่น้องเอ้ยเชื่อมผักกระสินพี่น้องครับต้มเนื้อพี่น้องล้อมกันยำแหลกบ่อืมเบื่อครับอืมขอบท่าพี่น้องสูงบินตำอืมครับมาพี่น้องกินน้ำกันครับเอาบรรยากาศบ่อปลาข้างหลังมาฝากพี่น้องเอ้ย
อร่อยดี
บรรยากาศบ่อปลาพี่น้องน้ำสวยๆครับอืมต้มเนื้อเปื่อยดีๆพี่น้องครับผมกินย้ำไหนก็แซ่บย้ำนั้นพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งกันนะครับผมอืมฝูงบินต่ำเริ่มมาแล้วพี่น้องครับผมอืมเอาคำใหญ่ๆให้พี่น้องมาก่อนนะหานิ้วเนี่ยหยุมเลยพี่น้องเอ้ยอืมแซ่บครับอืม ผักแก้ม ผักกาดพี่น้อง ส่วนมือกันแล้วเนาะ กระถินครับพี่น้อง ต้มเนื้อกับเปื่อยดีๆเลยพี่น้องครับผม กินได้ยังแซ่บบ่เมนูมันเนี่ย
แซ่บดีจ้า
เป็นพี่น้องมากินด้วยกันแล้ว
เตรียมกันนะจ้า
เจ็ดสิบปีแล้วนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ย
เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วจ้า
เอาเจ็ดสิบเอ็ดบาท
จ้า
อ๋อ แข็งแรงอยู่พี่น้องครับผม
แล้วนะจ้า
โอ้ สมัยตะกี้นี่นาห้านมาล้ำซิ่งโอ้ยต้องยกให้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นอย่างนี้พี่น้อง แนะนำเอาพี่น้องเอ้ย นอนหลับบ่แม่นอย่างนี้พี่น้อง
เตะปิ๊บยังดังนะจ้า
โอ้ แม่นมายาย
แม่นจ้า
คักแต่ว่าเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ อิ่มแล้วครับพี่น้องครับผม จังใดเขามาเบิ้งแล้วก็ ฝากกดติดตามให้เด้อครับพี่น้องพี่ยุทธพากินครับ YouTube ก็มีนะครับพี่น้องครับผม ไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องครับผม เป็นไงย้ายมื้อนี้ความรู้สึกแซ่บบ่
แซ่บอยู่จ้า
เอาพี่น้อง คลิปนี้จังใดก็ ฝากไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องเอาจังใดขินในบรรยากาศพี่น้องครับผม เอาฝากกดติดตามเด้อครับพี่น้องจังใดก็ได้เข้ามาเบิ้งแล้วก็ได้ อย่าลืมเด้อพี่น้องเฮ็ดโตมีค่ามีค่าได้พี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า